ฤดูร้อนอากาศดี ออกมานั่งหลังบ้านนะคะ ทำวิดีโอบ้าง ดู YouTube บ้าง พาน้องบัคกี้ออกมาด้วยนะคะ เข้าบ้านไปแป๊บเดียว ออกมา น้องบัคกี้ลากโต๊ะมาไว้ตรงนี้แล้ว <laughs> โพดไม่ช่วยนะ โพดบันเทิงก่อน ดูความแข็งแรงของน้องนะ โต๊ะไม้ตัวนี้ น้ำหนักไม่หนักนะคะ โต๊ะเบานะคะ น้องลากไปได้ไกลด้วยนะ ดูน้องแป๊บหนึ่งเพื่อความบันเทิง <laughs> แล้วก็จับน้องแยกจากโต๊ะค่ะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน้องบัคกี้ลงจากบันไดได้เอง แล้วก็หายไปต้องไปตามกันโอ๊ตใช้แผ่นไม้กั้นซะเลย ไม่สามารถลงได้นอกจากจะพลังดันแผ่น <laughs> ดูพฤติกรรมน้องบัคกี้นะคะ เราพาน้องบัคกี้ไว้ที่ระเบียงหลังบ้านนะคะ จากเหตุการณ์ครั้งหนึ่งเกิดขึ้น บัคกี้กระโดดลงที่สนามแล้วบัคกี้ก็หายไปเลยนะคะ ตกใจสองคนตามหาน้องจนเจอไปเจอน้องอยู่ที่สนามเพื่อนบ้านนะคะ และอีกครั้งหนึ่งบัคกี้ก็หายไปอีก เพราะปีเตอร์เอาบัคกี้ออกไว้หลังบ้าน ไม่มีอะไรกั้นเลยนะคะ ตอนค่ำๆดีนะ เจอน้องอยู่ที่ใต้ระเบียงนะคะ ทุกครั้งที่เราพาบัคกี้ออกมาไว้หลังบ้าน ก็จะหาวิธีนะคะว่าจะป้องกันไม่ให้บัคกี้ตกระเบียงได้ยังไงนะคะ น้องกระโดดเองหรือใดๆก็ตามนะคะทำให้น้องเดินไปเรื่อยเฉื่อยนะ ไม่ได้ช้าเลยนะ คิดว่าเต่าช้าบัคกี้ไม่ช้านะคะ หันหลังแป๊บเดียวหายไปเลยนะคะ วิดีโอนี้เอามาให้ดูกันนะคะ ใครที่มีความอดทน slow life slow มากๆนะคะ ดูไปพร้อมๆกันนะคะ อยากรู้ว่าเขาจะทำยังไงต่อไปนะคะ ไม่ได้เป็นการทรมานน้องบัคกี้นะ ติ๊งต่างว่าถ้าเราปล่อยให้น้องบัคกี้อยู่ที่ระเบียงหลังบ้านตัวเดียว แล้วเราก็ทำภารกิจอะไรของเราอยู่ในบ้าน แล้วจะเกิดอะไรขึ้น น้องสามารถจะทำอะไรในที่เราไม่ได้คาดคิดหรือเปล่า เช่น น้องจะมีพลังมหาศาลในการดันแผ่นกระดานให้ล้มไหมนะคะ เพราะถ้าเราไม่ดู เราจะไม่รู้เลยว่าเราจะต้องป้องกันยังไงนะคะ น้องมีพฤติกรรมแบบไหนยังไง ที่ทำนี่คือการเรียนรู้ของโอ๊ตกับมิสเตอร์นะ เพื่อป้องกันไม่ให้น้องลงจากระเบียงหลังบ้านได้ แล้วก็หายไปนะคะ เพราะถ้าน้องหายไปนี่ร้องไห้แน่ๆ เลี้ยงเขามาตั้งนานนะคะ ไม่อยากให้น้องเขาหายไปค่ะ ดูถูกความสามารถไม่ได้เลยนะคะ น้องบัคกี้เนี่ยมีความพยายามและอดทนมากๆ ครั้งหนึ่งนะ ไม่ได้อัดวิดีโอเอาไว้นะคะ น้องเนี่ยปีนขึ้นไปบนท่อนี้แหละ อยู่บริเวณปลายท่อนะคะ แล้วเขาก็ปีนจากท่อขึ้นระเบียงตรงชั้น 2เนี่ย ที่คุณเห็นนะคะ เขาทำได้อะดูถูกความสามารถสัตว์ตัวน้อยไม่ได้เลย แผ่นไม้ที่กั้นไว้นี่นะคะ ไม่หนักมากนะ ก็คิดว่าน่าจะป้องกันบัคกี้ได้แหละ ก็ยังไม่มั่นใจนะคะ ถึงได้ตั้งกล้องดูพฤติกรรมน้องค่ะ